อย่างต่ำก็ต้องแปดสิจ๊ะ เอา ไม่ใช่ อะไรวะ ต้องตัดกี่ครั้งเพื่อที่จะให้วงกลมกลายเป็นแปดเหลี่ยม อืม มันก็ต้องแปดครั้งไม่ใช่เหรอวะ เก้าอ่ะใส่เก้าไปดิ ไม่ใช่ ศูนย์ไปสิอะ ไม่ใช่ เท่าไหร่วะ เฮ้ย ไม่เป็นไร เรามี นี่ เรามีกุญแจ หนึ่งงั้นเหรอ หนึ่งงั้นเหรอ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย How many ants มีมดจำนวนกี่ตัว มันคงไม่ได้ถามงงๆแบบนี้หรอก มันต้องมีอยู่ไอ้หลังหินนี่แน่นอน เดี๋ยวนะ นี่ โอ้โห นี่ไงไอ้บ้าเอ้ย ไม่ใช่หลังหิน แต่เป็น แต่เป็นบนหินแล้วเว้ย เท่าไหร่วะ ไอ้ข้างนอก ข้างข้างนอกนี้ กี่ตัวเอ่ย เดี๋ยวก่อนไอ้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด แม่งเอ้ย กูต้องถอดสมองเล่นอีกละ โอ้โห go to exit แอบกูรู้เว้ย นี่นี่ โอ้โห เกมง่ายๆนะ เกมง่ายๆ พอดีเล่นเกมอะไรที่ว่ามันแบบต้องถอดสมองเล่นมาเยอะแล้ว โอ้นายทำได้ดีมากเลยอะ หาสัตว์แปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เฮ้ย มี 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 มีฝนตก อ๋อ เจ็ด นี่ไง โอ้ เลื่อนไม้ขีดสองก้าน ให้มันกลายเป็นเก้าอี้ ฮะ ให้มันกลายเป็นเก้าอี้ เอาอะไรอะ หึ ผมขอโทษครับ ผมใช้สมองมากไปหน่อย อันนี้อะไรเนี่ย เขาบอกว่า ถ้าคุณเลือกได้อะคุณจะเลือกแม่หรือแฟน อืม ถ้ากดสอง ถ้ากดไอ้สองคนพร้อมกันอะ เอา <laughs> นั่นไง โอ้โห เป็นเกมที่ไม่ต้องใช้สมองจริงๆเลย ไหนดูซิมันบอกว่า ขับรถไปยังป้าย ก็ต้องเอาหินออก หรือไม่ก็เอารถ ยังไงวะ เลื่อนไปเหรอ อะไรวะเอียงอะ เอา เอาเอาแล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมทำไมมันเลื่อนได้เนี่ยฮะ เกม เอาอ๋อ อ๋อ เอาให้น้ำแข็งละลาย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง How to eat carrot อะไรวะ วิธีกินแครอท เอา ดึง เอา นี่ เอา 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 What the fuck โอ้ขอบคุณมากเลยอะนะ ไหนมันบอกว่า อ่า ต้องช่วยเหลือพวกเขาในการข้ามแม่น้ำได้เลย เราก็เพียงแค่ ไอ้บอสมาช่วยพี่หน่อยเด้ ดูนะ มันบอกว่า มันบอกว่าจงช่วยเหลือพวกเขาเอาให้ เอาให้เขาข้ามแม่น้ำได้ นี่ก็ต้องต้องหมุนเหรอ
ใช่เขย่าเลยดิ
อ๋อ
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
อ๋ออ๋อโอเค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  ช่วยเหลือพวกเขาในการข้ามแม่น้ำ ถ้าไม่มีแม่น้ำล่ะ
เออนั่นดิ <laughs> ก็คิดเหมือนกันเลย
<laughs> อะไรวะ
ขอให้โชคดี
เอ้า มึงมาทำไมเนี่ยไอ้วัด อ๋อ ขยายเรือ โอ้โห แม่งเอ้ย เอาอะไรวะ up down ให้เลือก อะไรวะ up down up down เดี๋ยวนะ เอียงโทรศัพท์อ่ะ โอ้ โอ้ไม่อยากจะเชื่อ เกม อะไรเนี่ยฮะ จำนวนเฟรนช์ฟรายมีทั้งหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ below เอาอะไรวะ โอ้โห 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 มันต้องไม่ได้มีแค่นี้แน่ เอาดูว่ามีแค่นี้วะ เท่าไหร่วะ สิบอันเลยเหรอ สิบอันอะสิบอัน อ่ะ ถูกต้อง โอ้โห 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 nice work จงหาแพนด้า ฮ่า กูเจอละแพนด้า อยู่นี่ไง ติ๊ดิง โอ้ you are so smart แงอยู่แล้ว คลิกที่สีส้ม สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็คลิกที่สีเขียวห้าครั้ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า เอา เดี๋ยว ปึ๊บสามครั้ง เดี๋ยวนะหรือว่า ยังไงวะ หนึ่งสองสามแล้วก็ ตึ๊บ ตึ๊บ โอ้ โอ้โอ้ โอ้เกม โอ้โหแต่ละเกมแต่ละด่านที่มึงมาให้เนี่ยเนาะอะไรเนี่ย จงทำความฝันของคุณให้เป็นจริง วิธีทำความฝันของคุณให้เป็นจริง ก็ต้องรูปนี่ไงเอา อือหือ บอกว่าฉันอยากไปเที่ยวรอบโลกฉันอยากอาศัยอยู่แถวๆทะเลสาบ แล้วก็ฉันอยากจะเก่งทางด้านภาษานะนะ เอาทะเลสาบแล้วกันนะ เอา ฮะ อะไร เอาอะไรวะ อ๋อ ถ้าทำความฝันให้เป็นจริงต้องอ่านหนังสือเออต้องอ่านหนังสือเท่านั้น อันไหนมันมีด้านมากที่สุดอะ นี่ไงด้านมากที่สุด <laughs> ด้านมากที่สุดสามร้อยหกสิบด้านยังไงล่ะ ฮ่อ อีกแล้วเหรอถ้าฉันจะช่วยแม่หรือว่าจะช่วยแฟน มันเป็นความฝันนะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ความฝันมันหายไปโดยการ เดี๋ยวนะอะไรนะเขย่า นั่นไง มันฝันก็ต้องปลุกให้ตื่นเออ อะไรนะจงหาเลขแปด โอ้ หาเลขแปด นี่ไงเลขแปดข้างบนเอาไม่ใช่เหรอ แย่ละ แย่ละ หาเลขแปดงั้นเหรอ ก็นี่ไงด้านบนเนี่ยไม่ใช่อะเลขแปดอะ มันคงไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นแล้วละ อ๋อนี่ไงเจอละ ตัวโคตรเล็กเลย อ๋อ สุดยอดไปเลยนะนะ โอ้ด่านที่หกสิบละโอ้ my gosh จงหาสีเขียวเขียวไหนวะ ตัวฟักสีเขียว อ๋อนี่ไงสีเขียว ทาดาเยี่ยมไปเลย จงหาเฮกซากอน เฮกซากอนนี่คือแปดเหลี่ยมสินะ อ้าว อ้าว อ้าวอะไรอยู่ๆมึงก็เฉยเลย อะไรหลังจาก A B C D E F เดี๋ยวนะอ่ะฮะอะไรวะ A E B F C ฮะ อะไรวะ อะไรวะ G เหรอ G เหรอ เอาเอาถูกเฉย G what เอาอะไรวะอยู่ๆนี่ก็เฉยเลยเอาอะไรเนี่ย โอ้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหน้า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 โอ้โหสุดยอดไปเลยเอา ฮะ แค่เนี้ย เดี๋ยวนะอันนี้อะไรเอ่ย คือมันคล้ายๆเหมือนโดมิโน โดมิโนอันนี้เป็นนะห้ามีห้ามีสามมีหนึ่งห้าบวกสาม เป็นแปดเก้า แล้วก็อันนี้สิบสิบเอ็ด นี่ก็ต้องเป็นห้าดิ เอาไม่ใช่เหรอ ฮะ หกเหรอ ฮะ อือหืออ่ะหนึ่ง สอง สามสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ฮะ ฮะ อย่าลืมว่า key board ก็เป็นตัวเลข โอ้โหอะไรวะ เฮ้ยเกมเกมที่ทำให้กูประสาทแดกจริงแล้วแล้วนี่อะไรเนี่ยกลับมาอีกครั้งแล้วกูไม่ไม่เล่นละไปพอครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ นอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเย้